สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อคาร์ดิแกนขาหน้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา สี่พัน บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สิบหก บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นคาร์ดิแกน
ค่ะ
หลังจากห่างหายไปนานมา
ค่ะ
กค่ะลูกค้าจ๋า
โอ้โห มากจริง
นะ นานจริงๆวันนี้กลับมาแล้วลูกค้าจ๋ากลับมาในราคาสุดคุ้ม
อ่ะ จ้า ค่ะ
กลับมาในต้นทุนสุดคุ้มลูกค้าจ๋าสำหรับงานคาร์ดิแกนนะ
ค่ะ
Uniqlo ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนผ่าหน้า ลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องหนาวนะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้ใส่คลุมแดดคลุมลมนะคะทำงานในห้องแอร์ออฟฟงออฟฟิศนะคะ นักเรียนนักศึกษาสามารถคลุมได้หมดเลยนะคะ เป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่กำลังฮิตเลยนะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะลูกค้าจ๋ากำลังฮิตเลยค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้ต้นทุน
ใช่ค่ะ
สิบหก บาทต่อตัว
จ้า
สิบหก บาทต่อตัวเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับผ้าคาร์ดิแกนใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยกระสอบนี้ราคา สี่พัน บาท
ใช่ค่ะ
ซื้อเยอะลดเยอะด้วยค่ะพี่นางจ๋า
จ้ะ
ซื้อครบห้ากระสอบมีส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะค่ะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจะอันแนะนำค่ะลูกค้าจะอันนี้อะไรนะคอกโคได
เอช แอนด์เอ็มค่ะ โอ้โหขอคน เอช แอนด์ เอ็มค่ะอาร์ตแบรนด์
อ่า ปา ดแบน
เอาแล้วนะมาแล้วนะ
ประชันกันแล้วนะ
แบรนด์เริ่มมาแล้วนะ
อ่ะ มาค่ะลูกค้าจ๋า
เริ่มมาแล้วค่ะ
เอช แอนด์ เอ็ม สิบหก บาท คอกโคไดสิบหก บาท ยูนิโค
Uniqlo
สิบหกบาท
อา
ลูกค้าจ๋าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราประมาณการต้นทุนที่
ร์ต
สิบหก บาทนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ สี่พัน บาท ลูกค้าจ๋ามาแล้วมาแล้วคาร์ดิแกนผ่าหน้าของเรามาแล้ว ลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้นจับจองให้เร็วจับจองให้ไวลูกค้าจ๋าสินค้าเมไม่เยอะนะ หมดแล้วหมดเลยเด้อลูกค้าจ๋าหมวดนี้ เสื้อคลุมคาร์ดิแกนผ่าหน้าจ๋า
ใช่ค่ะใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระสอบนี้เลยก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้มีพร้อมจัดส่งค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าเป็นเกรด
ได้ค่ะ
A นะ
จ้า
เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอค่ะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยนี่สวยอ่ะ
จ้า สวยค่ะ
อันนี้คือเป็นแบบว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเม็ด
ยังไงคะเม็ดมุก
พลอย มุกโอ้มุก
เม็ดมุก กระดุมมุก
อ่ะนะคะจ๋าอุ้ยสวยนะเป็นสีชมพูลูกค้าจะชมพูอ่อนๆชมพูพีชพีชนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ประดับด้วยมุกมุกอุ้ยสวยอ่ะ
สวยอ่ะ จ้า ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องถามหาลูกค้าจ๋าเขามีคละมาทุกสีเลยลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้คือรสน่ะลูกค้า
จียู ค่ะ เลิศเลยพี่นางค่ะเมื่อกี้พี่นางพูดถึงสีลูกค้าจ๋าดูสีค่ะ
ยังไงคะ ค่ะ ดูสีค่ะ
ดูสีค่ะลูกค้าจ๋าสีแจ่มมาก
ค่ะ
สีเด่นมากลูกค้าจ๋าอุ้ย
ค่ะ เอาตัวเองก็ <laughs> อ่ะ
สวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าคือแบบว่าเป็นแฟชั่นคลาแบบมาเลย บางตัวตกแต่งมุก บางตัวเป็นลายปงลายปัก บางตัวแบบว่าฉลุลูกไม้นะคะ มีคละเคล้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ สี่พัน บาทเท่านั้น
Uniqlo ค่ะ
น้ำหนัก สี่สิบห้า โล สี่พัน บาทเท่านั้น น้ำหนัก สี่สิบห้า โล ต้นทุนยัวยัวสิบหก บาทจ้า
โอ้โห สิบหกบาทลูกค้าจ๋าสิบหกบาทนะลูกค้าจ๋าส่วนคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่นางค่ะ
ค่ะ ค่ะ จ้า จ๋า
ขายตัวสี่เก้าห้าเก้าหกเก้้าแปดเก้า
ได้ ก็ได ก็ดี เอาไปเลย
สองตัวร้อย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้
ต้นทุนสิบหกบาทบาท
สิบหกบาทเท่านั้นโอ้ยเมื่อย
Uniqlo ค่ะ
เมื่อย
เสียงสูงไป
เสียงสูง
เสียงสูงไป
เมื่อย
เวลาปีนลงมาแล้วมันเหนื่อย
มันเหนื่อย ขึ้นสูงไปหน่อย
สูงไปนิด อ่ะรัวจะสี่พันบาท สี่พันบาทอุ้ยโคชีค่ะลูกค้าจะป๊าดแบรนด์
ค่ะ อะไรนะคะ อุ้ย
ยอมกันที่ไหน
เอิร์ธ
เอาเลยนะคะ
เอิร์ธ
โอ้กองเปียกหมดแล้วลูกค้า
แมสเปลี่ยนแมสด่วน
อ๋อมีแมสอยู่ มีแมสอยู่ โอ้
อุ้ยแต่สวยอ่ะน้ำอันนี้เป็นเหมือนข้อเต่าใช่ไหม
สวย อุ้ยอันนี้สวยจัง อุ้ยนี่เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ สวมหัว สวมหัว
เขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้มีคล้ามานะ แต่ยังคงเป็นเนื้อคาร์ดิแกน ลูกค้าจ๋าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะ ต้นทุนของเขา สิบหก บาทเท่านั้น ใครตามหาเสื้อคลุมคาร์ดิแกน ลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไว มาแล้วราคาลูกค้าจ๋ามาแล้วเด้อคาร์ดิแกนของเรา สี่พัน บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสี่พัน สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋ามาสดๆใหม่ๆร้อนๆเนี่ยลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบคอวีอ่ะพี่นาง
ค่ะ จ้า ค่ะ
คือแล้วเรื่องไซส์นะคะลูกค้าจ๋าไซส์แบบนี้จะเห็นเป็นตัวเล็กๆแต่ว่าลูกค้าจับเขายืดนะ
จ้ะ อ่ะ
ถ้าคาร์ดิแกนคือรู้จักกันเลยว้ายพี่นางคะเราชักเขย่อกันไหมคนละฝั่ง
บาย เสือมันสิค่ะ
คือยืดมากลูกค้าจ๋ายืดมากนะคะลูกค้าจ๋าใส่เป็นเสื้อคลุมได้ใส่เป็นเสื้อแบบนี้ติดกระดุมแบบเรียบไปเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันใช่อุ้ย้เก๋นะเก๋อะลูกค้าจ๋าสวยมาก
อ่ะ จ้ะ ได้ค่ะ อ่ะเป็นตัวเดียวไปเลยก็ได นะคะ ป๊าบ อ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะ นักเรียนนักศึกษาใส่ได้นะคะออฟฟงออฟฟิศใส่ได้นะคะ ใส่อยู่บ้านใครที่แบบกลัวดำเนาะไม่ได้ออกไปไหนแบบอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
Uniqlo ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่อยากแบบว่าโดนไอแดดนะคะ ก็สามารถใส่คลุมได้เด้อนะคะ
ใช่ค่ะได้หมดได้เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำอุ้ยตัวนี้สวย
ค่ะ
สวยเลิศมากค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะรถเยอะด้วยนะคะอุ้ยป้ายป้ายยังมาค่ะลูกค้าจ๋าเป็นปงเป็นป้ายยังมีติดมาค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ ขออนุญาต
ต้นทุนสิบหกบาทอุ้ยมาแล้ว
จ้ะ อันนี้ใส่มาจากบ้านเมื่อเช้านี้
อีกแล้วเหรอคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าถ้าถามเรื่องไซส์นะคาร์ดิแกนเขาจะเป็นเหมือนที่น้ำบอกอะเนื้อจะสามารถยืดได้นิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นไซส์เขาจะอยู่ประมาณไซส์
ใช่ค่ะ
M เด้อลูกค้าจ๋าไซส์อยู่ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ L ส่วนน้อยนะคะ
จี ยูค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวที่นางใส่ก็น่าจะประมาณไซส์ M เนาะ
ใช่ค่ะประมาณ M
ลูกค้าจ๋าประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าถ้าจะใส่เป็นเสื้อคลุมก็อาจจะใส่ได้ทั้ง M ทั้ง L
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะใส่เป็นเสื้ออะไรนะเสื้อเลย
เสื้อเลย
นะคะ อาจจะใส่เป็น เอส เอ็ม นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ชอบอะลูกค้า หนูชอบตรงต้นทุน สิบหก บาทลูกค้าจ๋ากระสอบกระสอบ
ใช่ค่ะ กระสอบ
กระสอบนี้
กระสอบนี้
โอ้ยแต่เสาเลย กระสอบนี้ลูกค้าจ๋า สี่พัน บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าน้ำหนัก สี่สิบห้า โลคุณภาพเกรด A จ้า
ใช่ค่ะอุ้ยไม่ค่อยผ่านเลยนะ โกยบ้างเล็กน้อยค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าสวยจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเกรด
ค่ะ จ้า
A นะคะ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอค่ะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอเป็นคงเป็นขุยมีเจอนะคะอุ้ยชอบสีเนาะพี่นาง
จ้า วิชอบอ่ะ
สีดูดิดูสี
ได้หมดเลยอ่ะ
สีแบบแจ่มมากลูกค้าจ๋าสีแจ่มจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าต้นทุน สิบหก บาทเหมือนอย่างที่แจ้งเนาะลูกค้าเอาไปซักรีดดีๆนะคะ
จี ยู ค่ะ
ลูกค้าขาย ห้าเก้า ก็ได้
ได้ค่ะ
ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า สองตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ
ได้หมด
ได้ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยคุ้มมากเกรด A ยั่วๆต้นทุน สิบหก บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะต้นทุนสิบหกบาทเอาจริงๆสามตัวร้อยยังได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
สามตัวร้อยได้ตัวห้าเก้าสองตัวร้อยได้ค่ะลูกค้าจ๋าตัวแปดสิบตัวเก้าสิบตัวร้อยได้เหมือนกันหมดค่ะลูกค้าจ๋าที่สำคัญขายทุกตลาดด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ จ้ะ
ใครๆก็ใส่ค่ะตลาดนัดตลาดออนไลน์ออนไลน์ขายได้หมดนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเขาจะเป็นแฟชั่นมานะ ลูกค้าจ๋าบางตัวแบบว่ามีลูกเล่นหน่อย มีมุกประดับนะคะ
ค่ะ
มีปงมีปากมานะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวคอเขาก็เป็นสไตล์กับลูกไม้นะคะ
ใช่ค่ะมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าค่ะค่ะมาเลยนะขออนุญาตลื้อให้นิดนึงเพราะว่าไม่ได้ลื้อกันเลยนะคะไม่ได้ผ่านกันเลยป้าดไปค่ะ
จ้ะ จ้ะ อ้าวทำไมลื้อไม่ลื้ออ่ะ
ป้ายห้อยค่ะ ลื้อ
<laughs> โอ้ยเนาะไปจีนแล้วบัดนี้
<laughs> ไปจริงแล้วนะไปจริงๆแล้วนะคะ
อ่าลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้สุดคุ้มมาก เหมือนอย่างที่แจ้งนะคะ ไม่จำเป็นต้องหนาวเราก็ใส่ได้หมวดนี้ คือใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเรานะคะ ลูกค้าจ๋าคือวัยกลางคนก็ได้วัยทำงานก็ได้นักเรียนนักศึกษาได้หมดเลยนะคะ เป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนที่เนื้อผ้าเบาบางนะคะ เนื้อผ้าไม่คันคายนะคะ
อะไรคือคันคาย
อันเวลาใส่บางคนเขาจะคันคายนะแม่
<laughs> อะไรคือคันคาย
แปลไทยแปลไทยให้หน่อย
อะไร เป็นอะไรไม่คันนะคะเราจะไม่คันนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแนะนำเลยค่ะใส่เป็นเสื้อคลุมได้ใส่เป็นแฟชั่นได้เอิร์ธค่ะลูกค้าจะกำลังฮิตนะช่วงนี้
ค่ะ จ้ะ
กำลังฮิตนะสำหรับเสื้อคาร์ดิแกนยิ่งหน้าร้อนเนาะพี่นางเนาะ
ค่ะ
ถ้าจะใส่หนาไปก็จะร้อนไปนะคะลูกค้าจะใส่แบบนี้นะเวลาคลุมกันดงกันแดดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าดูสิคะสิบหกบาท
สวยสวยเลิศนะเลิศนะ
สวยนะ ลูกค้าจ๋าทำแบบว่าอยู่ในห้องแอร์นะ ใส่คลุมกันหนาวห้องแอร์อากาศเย็นๆนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่คลุมได้ ออกไปกินข้าวเที่ยงค่ะแดดร้อนค่ะ ใส่คลุมแดดค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ ลูกค้าจ๋าคลุมแดดค่ะ ลูกค้าจ๋าใส่อยู่บ้านซื่อๆค่ะ ลูกค้าจ๋าก็ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสิบหกบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะสิบหกบาทสิบหกบาทค่ะอย่างที่เราแจ้งซื้อห้ากระสอบได้ส่วนลดอีกอาจจะเหลือประมาณ
ค่ะ
สิบสามสิบสี่ บาทก็ได้นะอู้สุดคุ้มมากลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากซื้อเยอะลดเยอะซื้อสิบกระสอบเรามีเซ็ตราคาส่งให้ด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเน้นย้ำราคาส่งเราลดทุกลูกลดทุกลูกไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวลดลงไปอีกเยอะมากนะคะ
ก็ได้ ใช่ค่ะ ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าขายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้ เพราะว่าหมวดนี้นะคะไม่ได้มีเข้าบ่อยๆเนาะลูกค้าจ๋าตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะสี่พันบาท
อ่าคุณชนิดาภานะคะ บอกว่าสนใจรบกวนลูกค้า inbox ได้เลยนะจ๊ะสนใจรับกระสอบรีวิวก็ได้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ใช
ใช่
่
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักหาแอดมินได้เลยนะคะหรือว่าทักหาพนักงานขายโดยตรงได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจค่ะ สี่ห้า เบอร์สามารถโทรได้ทุกเบอร์เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือลูกค้านะคะ ถ้าสามารถแบบว่าเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนก็ได้เนาะบริษัทบัคเปิดทุกวันนะคะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเด้อลูกค้าจ๋าจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ อันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวที่เหลือสำหรับใครที่รับกระสอบนี้เดี๋ยวไปรื้อกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อคลุมคาร์ดิแกนผ่าหน้านะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา สี่พัน บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สิบหก บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ